สวัสดีค่ะ ตอนนี้พลอยยืนอยู่ด้านหน้าป้อมพระสุเมรุ ป้อมปราการที่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ครั้งสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ป้อมพระสุเมรุตั้งอยู่ระหว่างถนนพระอาทิตย์และถนนพระสุเมรุค่ะ ซึ่งถนนพระสุเมรุเป็นถนนเส้นเดียวของเกาะรัตนโกสินทร์ที่ยังมีแนวขอบประตูเมืองและกำแพงพระนครหลงเหลืออยู่ค่ะ และไม่ไกลจากป้อมพระสุเมรุแห่งนี้ก็ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้ ห้องสมุดชุมชน และพื้นที่ส่วนกลางที่ให้ทุกท่านได้มาร่วมจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม นั่นก็คือพิพิธ Banglamphu โดยกรมธนารักษ์ค่ะ ในวันนี้พลอยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเยี่ยมชมและทำความรู้จักกับพิพิธ Banglamphu แห่งนี้กันให้มากขึ้นค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ พิพิธ Banglamphu ก็อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ แค่เดินข้ามถนนไปตรงปากซอยโรงเรียนวัดสังเวชนิดเดียวเองเท่านั้นค่ะ ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ นอกจากความร่มรื่นของสถานที่แล้วพลอยยังรู้สึกสะดุดตากับรูปแบบสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ทั้งอาคารปูนด้านซ้ายมือ และอาคารเรือนไม้ด้านขวามือของพลอยค่ะ ซึ่งพลอยก็ทราบอีกนะคะว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนช่างพิมพ์วัดสังเวชและโรงพิมพ์คุรุสภามาก่อนค่ะ เริ่มตื่นเต้นแล้วสิคะคุณผู้ชม พลอยอยากรู้จังเลยว่าวันนี้พิพิธ Banglamphu จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าที่น่าสนใจอะไรมาฝากพลอยและคุณผู้ชมกันบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็มีน้องพนักงานนำชมคนสวยมากความรู้รอเราอยู่ด้านในแล้วค่ะ ตามมากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธ Banglamphu โดยกรมธนารักษ์
พี่ต้องขอให้น้องฝ้ายช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของพิพิธ Banglamphu ให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนค่ะ
ค่ะเดิมนะคะพิพิธ Banglamphu นะคะเป็นบ้านของพระยานรนาถภักดีศรีรัศดากรอธิบดีกรมคลังในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะต่อมานะคะก็มีการเปลี่ยนนะคะเป็นโรงเรียนช่างพิมพ์วัดสังเวชโรงเรียนช่างพิมพ์แห่งแรกของประเทศไทยค่ะและก็เป็นโรงพิมพ์คุรุสภาพระสุเมรุนะคะจากนั้นกรมธนารักษ์นะคะได้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่ค่ะให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนนะคะก็คือพิพิธ Banglamphu นั่นเองเปิดเป็นอย่างทางการนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะสำหรับในส่วนของการจัดแสดงนิทรรศการนะคะจะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะคะคืออาคารปูนและอาคารไม้ค่ะอาคารปูนนะคะชั้นล่างจะเป็นเกี่ยวกับป้อมและกำแพงเมืองค่ะส่วนชั้นบนนะคะจะเป็นเกี่ยวกับภารกิจหน้าที่ของกรมธนารักษ์ส่วนอาคารไม้นะคะชั้นสองจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตในย่าน Banglamphu นั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้น้องฝ้ายจะพาพอและคุณผู้ชมไปชมพื้นที่จัดแสดงในส่วนแรกกันค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะที่เรากำลังเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นแนวกำแพงเมืองนะคะซึ่งเราได้จำลองมาจากอของจริงนะคะ มาอยู่บนแนวจริงเลยนะคะอันนี้ก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับกำแพงเมืองและก็เรื่องของอิฐอารยะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแนวเดียวที่สร้างต่อจากป้อมพระสุเมรุนั่นเอง ค่ะเดี๋ยวเรามาชมนะคะป้อมพระสุเมรุของจริงกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
พิพิธบางลำพูโดยกรมธนารักษ์ สร้างขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาชุมชนบางลำพู ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ เป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงการศึกษาทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมชุมชน และยังจัดแสดงภารกิจความรับผิดชอบของกรมธนารักษ์ กระทรวงการคลัง ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเรียนรู้และศึกษาอีกด้วย
รู้หรือไม่ ป้อมพระสุเมรุเป็นป้อมสำหรับป้องกันพระนครสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ป้อมพระสุเมรุมีลักษณะเป็นป้อมทรงแปดเหลี่ยมโดยพื้นที่ชั้นสองใช้เป็นที่เก็บอาวุธและกระสุนดินดำสำหรับใช้ในหอรบชั้นบนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะครั้งใหญ่ตามรูปแบบเดิมจากภาพถ่ายเก่าในสมัยรัชกาลที่ห้าและในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีการปรับปรุงพื้นที่บริเวณโดยรอบป้อมพระสุเมรุเพื่อสร้างเป็นสวนสาธารณะคือสวนสันติชัยปราการและสร้างพระที่นั่งสันติชัยปราการขึ้นเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ของในหลวงรัชกาลที่เก้า